ดิฉันจึงเล็งเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งว่านอกจากการพัฒนาในด้านอุปกรณ์นี้แล้ว การแก้ไขปรับปรุงพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้อาสาสมัครหรือองค์กรต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการบรรเทานี้ให้มีสถานะเป็นผู้ช่วย เจ้าพนักงาน จะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและสร้างแรงจูงใจในการทำงานเชิงรุกอีกด้วยค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวทิสรัตน์ เลาหพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพ ผู้แทนชาวบางแคหนองแขม พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติด่วน การแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ ท่านประธานคะ จากเหตุ ไฟไหม้ที่เยาวราชเขตสัมพันธวงศ์พื้นที่สสปรเมศทำให้ฉันย้อนคิดพื้นที่อื่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ของดิฉัน เขตบางแคหนองแขม ซึ่งเป็นพื้นที่ชานเมือง มีปัญหาเรื่องความพร้อมในการรับมือกับปัญหาอัคคีภัย และขั้นตอนการเยียวยาผู้ประสบภัยในพื้นที่ ดิฉันจึงขอรวบรวมข้อมูลปัญหาต่างๆ มาอภิปรายดังนี้ค่ะ เรื่องแรก การช่วยเหลือขณะเกิดเหตุค่ะ ในพื้นที่บางแคหนองแขมนี้พบว่ายังขาดแคลนเครื่องมือและทรัพยากรในการบรรเทา เหตุอัคคีภัย ทั้งที่พื้นที่ทั้งสองเขตรวมกันมีขนาดประมาณ 80 กว่าตารางกิโลเมตร แต่กลับมีสถานีดับเพลิงเพียงแค่ 2 สถานีเท่านั้น นอกนั้นมีเพียงแค่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย อาจส่งผลทำให้เกิดการดับเพลิงและการช่วยเหลือประชาชนเป็นไปได้อย่างล่าช้า ดิฉันจึงอยากผลักดันให้มีระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ในการระงับเหตุ เพื่อให้การซ่อมบำรุงและการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ดับเพลิงและรถดับเพลิงสามารถทำได้อย่างเร่งด่วน และช่วยให้การระงับเหตุสาธารณภัยมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังควรมีการสำรวจพื้นที่เพื่อให้การจัดซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ เช่นในพื้นที่ชุมชนแออัดอย่างชุมชนวัดหลังวัดวง แขวงหนองค้างภู ที่รถดับเพลิงขนาดใหญ่อาจจะเข้าถึงได้อย่างลำบาก ควรต้องมีการพิจารณาจัดซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ดังกล่าว แบบในรูปข้างต้นนี้นะคะ ปัจจุบันเขตพื้นที่ชานเมืองเช่นบางแคหนองแขมมีการขยายตัวของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว จำนวนสถานีดับเพลิงและอุปกรณ์ดับเพลิงในปัจจุบันยังมีไม่เพียงพอ อีกทั้งกรณีอุบัติเหตุไม่นานมานี้ที่เกิดจากถังแก๊สอะเซทิลีนระเบิดภายในซอยเพชรเกษม 77/8 หมู่บ้านเพชรเกษม 1 ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ยังสะท้อนถึงการขาดการทำงานเพื่อป้องกันเหตุในเชิงรุก และการตกสำรวจจุดเสี่ยงภัยค่ะ ดิฉันจึงเล็งเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งว่านอกจากการพัฒนาในด้านอุปกรณ์นี้แล้ว การแก้ไขปรับปรุงพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้อาสาสมัครหรือองค์กรต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการบรรเทานี้ให้มีสถานะเป็นผู้ช่วย เจ้าพนักงานจะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและสร้างแรงจูงใจในการทำงานเชิงรุกอีกด้วยค่ะ เพราะอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมาก แต่คนทำงานด้านนี้กลับไม่ได้ค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลต่อชีวิตและครอบครัวพวกเขา เรื่องที่ 2 หลักเกณฑ์การเยียวยา การกำหนดหลักเกณฑ์เยียวยาผู้ประสบภัยในแต่ละพื้นที่ยังไม่มีความชัดเจนและมาตรฐานเดียวกัน ในหลาย ๆ ครั้งการประเมินความเสียหายและให้ความช่วยเหลือที่มีความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่และความล่าช้า ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม ดิฉันจึงอยากเสนอให้มีการสร้างการเยียวยาที่เป็นมาตรฐานและรัดกุมมากขึ้น เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและประชาชนได้รับการเยียวยาที่เป็นธรรม ซึ่งควรมีหลักเกณฑ์ที่ครอบคลุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การประเมินความเสียหายจนถึงการจ่ายเงินเยียวยาและต้องมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นและเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของผู้ประสบภัยในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือทั่วถึงดิฉันจึงขอให้เสนอมีการจัดทำแนวปฏิบัติเยียวยาที่มาตรฐานเดียวกันในทุกพื้นที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และประชาชนมีความเข้าใจตรงกัน และดำเนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากหลักเกณฑ์การเยียวยาที่ต้องชัดเจนแล้ว ยังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะ ที่ดำเนินการเยียวยาอย่างล่าช้าทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับความเดือดร้อนเป็นเวลานาน และไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เพียงพอค่ะ การประเมินความเสียหายและการจ่ายเงินชดเชย มักใช้เวลานานทำให้ผู้ประสบภัยต้องรอคอยความช่วยเหลืออย่างไร้ความหวัง ดิฉันขอเสนอให้มีการปรับปรุงการเยียวยาให้มีความรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ค่ะ โดยการใช้เทคโนโลยีและระบบการจัดข้อมูลที่ทันสมัยเพื่อให้การประเมินความเสียหาย และการจ่ายเงินเยียวยานี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เช่นการนำข้อมูลเข้ามาใช้ หรือพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งง่ายมากขึ้น เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน และสร้างความโปร่งใส ของการนำงบประมาณมาใช้ในการเยียวยา ดิฉันหวังว่าการอภิปรายครั้งนี้ในวันนี้จะช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นถึงปัญหาและเร่งดำเนินการแก้ไขเป็นอย่าง ประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนได้รับการเยียวยาอย่างทันท่วงทีและเป็นธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ